ตอนนี้เบื้องต้นเราแบ่งแผนที่แล้วนะครับ มาดูคันนี้ครับ
เมื่อกี้บอกผิดครับนี่เป็น Revo Pro นี้จากอู่เอแม่กองครับ OMC ครับกับ Revo Pro ครับ 1342ครับ อ้าวยกไปแล้วครับ ยกไปก่อนแล้วครับ9936ครับ9936 159ครับ
ยกตั้งแต่200นะครับ